ที่แรกในตอนเช้าที่ต๊อบพาผมมาก็คือโรงงานแห่งนี้ครับต๊อบบอกผมแค่ว่าจะพาไปเจอเพื่อนอีกสองคน โรงงานแห่งนี้ต้องมีอะไรดีๆ แน่ๆ
อ่า
พี่จะได้เจอกี่คน
วันนี้เนี่ยก่อนพี่พี่จะเจอสูตรลับความงามเนี่ยผมจะแนะนำเพื่อนใหม่ของผมให้พี่พี่วู้ดดี้รู้จักก่อน
ที่ว่านี่เป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวพี่ก็จะรู้ โอเค รู้อยู่พี่
อ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋อ
โอไฮโอเกสมัน
คนจะ
อ่า
บอกเขาที่บอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ผมมาเมืองฟูจิแห่งนี้
ฟูจิวะโกโตโซมัวแล้วมัวแล้วคนไทยพี่ดู
อ่าคนไทยครับพี่อ่าสวัสดี
อ่าสวัสดีครับ
นี่
ครับ
สองคนนี้
สวัสดีครับพี่วู้ดดี้
อันนี้หน้าคล้ายๆไทยแต่นี่หน้าเหมือนญี่ปุ่นมากเลย
เหมือนญี่ปุ่นไหม
ญี่ปุ่นเลยฮะ
อันนี้ชื่อบีฮะอันนี้ชื่อปอ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็น partner ผมที่ทำเป็นอาหารเสริมตัวใหม่ร่วมกัน
ครับ
ชื่อว่าคอลลี่ด็อกเตอร์โทบิ
เดี๋ยวก่อนอันนี้บีปอแห่งคอลลี่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
อ๋อคอลลี่พันล้านเลยเหรอครับ
ตอนนี้ครับ โอ
โอ้โห ขอ้บคุณครับพี่พี่วู้ดดี้ครับโอ้โห
ยครับ
ใช่ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ครับผม
และและนี่ปกติทำงานอยู่ที่นี่ด้วยหรือยังไงฮะ
ก็มามาอ่า อาร์ ดี ที่กับที่นี่ครับมาเรื่องเกี่ยวกับพวก
ครับ
พัฒนาสูตรนะ
สูตร
ครับ
คอลลาเจนวัตถุดิบ
ครับให้ ให้เหมาะสมกับคนไทย
และเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรก่อน
ก็เดี๋ยวเนี่ยจะให้บีกับปอเนี่ยครับเขาพาพี่วู้ดดี้ไปดูรายการผลิตของสูตรลับความงามของเราซึ่งโรงงานนี้เขาผลิตคอลลาเจน
ครับ อืม ครับ
ที่เป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
เดี๋ยววันนี้พี่วู้ดดี้จะได้รู้แน่นอน
อ่า
ก่อนไปฮะก่อนไปฮะเดี๋ยวผม
ครับ
ฮะเครื่องมือให้ต้องใส่ฮะ
อ๋อ
ต้องใส่กาว
วันนี้ที่นี่เขา
โรงงานเราคลีนมากครับ เชิญครับพี่วู้ดดี้
เดี๋ยวครับโอเค เชิญครับเชิญครับโรโซ้
โอ
นะฮะ
อันนี้คือเครื่อง
อันนี้เป็นเครื่องไฮโดรไลซิสครับ
มันคือผมไม่ได้
อ่า สงสัยใช่ไหมพี่
ไม่ได้เรียนเรื่องเคมีหรือฟิสิกส์อะตกอะตกตก
ครับ
มันคืออะไรอะไร
จริงๆผมก็เพิ่งมาเรียนใหม่ที่นี่เหมือนกันครับ
ไฮโดรไลซิสมันคืออะไร
เครื่องนี้คือตัวแยกคอลลาเจนออกจากเกล็ดปลา
อ่า อ่า
ครับโดยการที่เราจะมี เอนไซม์ที่เข้าไปสกัดนะฮะตัวของคอลลาเจนออกมาจากเกล็ดปลานะฮะ
อ่า ครับ และกระบวนการนี้เรียกว่า
ไฮโดรไลซิส
hydrolysis
ครับ
เนี่ยครับพี่วู้ดดี้เขาก็จะเขาก็จะเทเกล็ดปลาลงมาตรงนี้ครับ
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยฮะพวกเกล็ดปลาหรือว่าไอ
พี่พี่ระวังตกไปนะครับ
ตัว
เฮ้ย
เดี๋ยวก็จะเป็นคอลลาเจนวู้ดดี้นะ
เออน่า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 ซื้อมากคอลลาเจนวู้ดดี้เนี่ย
เนี่ย เนี่ยพี่เห็นไหมมันก็จะมีเกล็ดปลาอยู่ในนี้นะฮะ
นี่มันคือเครื่องเครื่องอะไรครับ
อันนี้เครื่องแยกประจุครับพี่วู้ดดี้ให้ตัว
อ่า
คอลลาเจนเนี่ยมีความบริสุทธิ์มากที่สุด
คอลลาเจนเนี่ย มันมันคือดอกไม้มันคือ
คอลลาเจนเนี่ยทำมาจากปลาครับ
ไม่ใช่เอาเนื้อปลามาบด
ไม่ใช่เนื้อปลาที่กินกันปกติคนเราจะกินเนื้อปลา
อ่า
แต่คอลลาเจนเนี่ยที่ ที่ที่เราทำเนี่ย
อ่ามันพูดยากใช่ไหมเออ
มันพูดยากมากเลยนะ
พยายามพยายาม
เอาออกก็ได้ออกก็ได้ครับออกก็ได้ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวฟังได้ยินอยู่
โรงงานที่นี่เนี่ยเราสกัดคอลลาเจนจากเกล็ดปลาเพราะว่าคอลลาเจนจากเกล็ดปลาเนี่ยมันสามารถที่จะดูดซึมได้ดีที่สุดแล้วก็สามารถที่มนุษย์เนี่ยเอาไปใช้งานสร้างคอลลาเจนในผิวได้จริงๆก็
และเครื่องนี้มันเกี่ยวข้องยังไงกับเกล็ดปลา
ตัวนี้เนี่ยมันจะลงมาจากเครื่องไฮโดรไลซิสที่เราไปดูมาเมื่อกี้นะพี่
ครับ
คือนอกจากมันจะสกัดมาแล้วเนี่ยวันนี้เราต้องการความบริสุทธิ์นะฮะการแยกไอออนพวกโลหะหนักโซเดียมแคลเซียมเนี่ยจริงๆมันจะปะปนอยู่เพราะว่าจริงในเกล็ดมันมีแคลเซียมด้วยใช่ไหมพี่
อ๋อ
คราวนี้เราต้องแยกออก
คือว่าถ้าต้องการคอลลาเจนบริสุทธิ์เนี่ยจะต้องมีเครื่องนี้ฮะเพราะโรงงานส่วนส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาจะมีคอลลาเจนเนี่ยบางทีอาจจะ
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ที่เนี่ยคือสกัด
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูต่อ
โอเค
เออไปเถอะ
อ่า อ่า
คือที่เนี่ยจะไม่ใช้คนจะไม่ใช้คนจับคอลลาเจนเลยฮะทุกอย่างคือจะผ่านท่อผ่านพี่พี่สังเกตว่าจะผ่านท่อผ่านอะไรหมดทุกอย่าง
งั้น งั้นตั้งแต่แรกเลยอ่ะที่เข้ามาตั้งแต่เป็นเกล็ดปลาจนกระทั่งเป็นผงอ่ะฮะ
ครับ
ฮะ
จะไม่มีการสัมผัสโดยมนุษย์เลย
อ่าใช่ครับ
ใช่
ระบบปิดหมดเลยครับ
คอลลาเจนเนี่ยถ้ามีความชื้นสูงเนี่ยฮะมันจะเก็บได้ไม่นานคืออาจจะเก็บได้แค่ครึ่งปีแต่ถ้าความชื้นต่ำเนี่ยอาจจะเก็บได้ถึงปีหนึ่งหรือสองปีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืมงั้นเราควรจะได้คอลลาเจนระดับไหน
สิ่งที่เอามาใช้กับ food เนี่ยอาหารเนี่ยควรเป็นคอลลาเจนที่ความชื้นต่ำ
ความชื้นต่ำ
ความชื้นต่ำ
ฮะ
เพื่อให้ยืดอายุการใช้งานแล้วก็มี
ใช่ครับ
กลิ่น
คุณภาพกลิ่น
อ่ากลิ่นจะไม่คาวทานง่ายนะฮะ
อ่า โหนี่มันเป็น
อันนี้เข้าไปจะถูกยิงฮะ
ทางไปไหนครับเนี่ย
อันนี้เข้าไปเนี่ยเดี๋ยว
ปึ้งโดนยิงปึ๊บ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 
เดี๋ยวต่อไปขั้นตอนต่อไป
ไปละกลับบ้านละ
เออใจเย็นพี่แหม
ตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนของการที่กรองละ
ครับ
กรองคอลลาเจนที่เราได้มาแบบแห้งๆแล้วก็มากรองอีกทีหนึ่งเพื่อให้โมเลกุลของคอลลาเจนเนี่ย
ครับ อ่า
เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้
ไม่เคยมีที่ไหนที่แบบโชว์วิธีการทำคอลลาเจนมาก่อน
นี่แหละครับเป็นสูตรลับ
วันนี้
พอต๊อบบอกว่าให้มาดูผมผมบอกว่าอยากเห็นเลยว่าสูตรลับเป็นยังไง
ของเรา
เขาดึงเครื่องขึ้นครับแล้วก็
แล้วก็จะยิงกลับไปไทยอย่างเงี้ยเหรอครับ
โอ้โห มันไม่ใช่ teleport นะพี่
จรวดจรวดไปติดต่อซื้อที่นาซา
ทำไมไม่ซื้อไปเก็บไว้ที่บ้านสักเครื่องอ่ะ
ขนมปัง
ไหนๆคุณก็ทำคอลลาเจนแล้วไหมเหรอ
เครื่องนี้เนี่ยประมาณเคยถามเขาฮะอยู่ที่ประมาณสองร้อยล้านเยน
โอ้
ผมต้องเอาบ้านผมไปแลกแล้วพี่
เอาไปให้โทบีเล่นไง
ให้โทบีเล่นอ่าเอาไปใส่ข้างในแล้วก็พลิกพลิกพลิกมา
ถูก
ขั้นตอนนี้เป็นการ vibrate การสั่นให้ให้คอลลาเจนเนี่ยกรองอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเริ่ม
Yes เริ่ม
เนี่ยครับมันก็จะสั่นอย่างนี้
ฮะ
แล้วก็จะมีผงคอลลาเจนเนี่ยค่อยๆลงมา
ก็จะตกลงมาใช่ นี่แหละฮะจากขั้นตอนต่างๆที่ผ่านมาจนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายเราได้คอลลาเจนบริสุทธิ์
ดีไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้พี่รู้ไหมว่าถุงนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ เนี่ยพี่เนี่ยถุงนี้ประมาณสิบกิโลเนี่ยมีมูลค่าประมาณ
ประมาณ
สามหมื่น บาทเนี่ยถุงแค่นี้ฮะสามหมื่น
โอ้โห
บาท อันนี้คือแลบครับ
ครับ
เนี่ยกว่าจะได้ product เนี่ยที่ออกมาเนี่ยทำที่ทำร่วมกันเนี่ยครับพอลี่ด็อกเตอร์โทบีเนี่ยเรา test มากกว่า
เทส
ร้อยครั้งนะ
อ๋อเหรอพี่อยากรู้ว่าปริมาณคอลลาเจนที่มันเหมาะกับคนเราสมมติเรากินเนี่ยต่อวันเนี่ยมันต้องประมาณกี่กี่กี่เขาเรียกว่าเป็นกรัมป่ะหรือกี่
ที่ถ่ายเป็นมีกรัม
อ่า
แปดพัน มิลลิกรัม
ต่อวัน
ต่อวัน
ครับ
ที่ที่มนุษย์เราบริโภคโอเค
เพียงพอ เพียงพอครับ
คือเป็นการดูดซึมที่เพียงพอแล้วทำให้เกิดผลเอฟเฟกต์ด้วยผลเอฟเฟกต์ที่ว่าก็อาจจะทำให้ ผิวหน้าใสขึ้นอะไรเงี้ยทำให้ผิวมีการปรับปรุงมีโปรตีนเข้าไปไอ้ซ่อมแซม
อืม
ไม่โทรม
ครับอันนี้คือเขากำลังทำตัว test product หนึ่งที่กำลังจะออกสู่ตลาดเร็วๆนี้คือเป็นเป็นคอลลี่โทบิรสลิ้นจี่
โรลินจี
ครับ
ฮะถูกต้อง
ขาวไหมครับยูดี
มันดื่มน้ำลิ้นจี่
อืม
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วคนคนไทยเนี่ยจริงๆแล้วชอบลิ้นจี่
ต้นลิ้นจี่
ชอบรสลิ้นจี่มาก
ทานง่าย
มันจะมีสารสกัดตัวหนึ่งนะที่ทางญี่ปุ่นเขาช่วยคิดค้นให้เป็นเขาเรียกว่าสารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่
เมล็ดลิ้นจี่
ครับ
คือไม่ใช่คอลลาเจนอย่างเดียวที่จะช่วยให้ผิวใสได้คือมันต้องมีสารตัวอื่นด้วยที่จะให้แรงขึ้นก็คือเมล็ดลิ้นจี่เนี่ยคิดค้นมาแล้วว่ามันจะช่วยลดฝ้าได้ด้วยอ่าฉะนั้นถ้าพี่วู้ดดี้อร่อยถูกใจอย่าลืมนะอุดหนุนน้องด้วย
ให้แมทช์กัน
ได
ขายแล้ว
้ ได้แหม
ซื้อแจกพนักงาน
เป็นพี่เป็นน้องแทนที่จะให้ฟรีเนาะต้องไปให้ตังค์ตลอดเวลาเลยทีนี้ผมผมอุดหนุนเขาตลอดอะ
ทุกคน โอ้ นี่นี่นี่
ตลอด
เขาไม่รู้แต่ผมจ่ายตังค์ให้เขาตลอดราย
โอ้ ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
รายได้ของคุณเนี่ยก็มาจากผมซะส่วนใหญ่ละเออจริงๆจริงๆ
ส่วนหนึ่งเลยส่วนใหญ่ๆเลย
ออนเซนโออิชิ โอ้ย โอ้ ทำมาโกะลงบ่อแล้วครับโอ้